สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Deepal Ayutthaya ทุกท่านครับ ได้ยินเสียงชัดไหมเอ่ย เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เช็คเสียงนิดนึง วันนี้เช็คเองทำเองครับ <laughs> ทีมงานติดลูกค้า โอ้โห ลูกค้าเยอะมากครับวันนี้ โอเค เสียงชัดเจนครับ ลูกค้าเยอะมากครับวันนี้ สวัสดีอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะ บริเวณชั้น G โอ้โห ลูกค้าแบบเยอะมากนะครับ แล้วก็เราก็มีนัดการไลฟ์สดวันนี้ด้วย พร้อมจัดกิจกรรมแจกบัตร Starbucks นะ เป็น e-voucher นะครับ Starbucks 5 รางวัลกับ 5 คำถามนะ ซึ่งคำถามเราลงไว้แล้วนะครับ สามารถกลับไปย้อนดูคำถามได้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนคนเข้ามาเยอะยังเอ่ย late ไป 10 นาทีนะครับ ไม่ late ไม่ใช่แบงค์นะครับ late ทุกไลฟ์ให้ดูบรรยากาศครับ ลูกค้าเยอะ เยอะสุดปั๊บอ่ะก่อนพาไปดูอะไรก็แล้วแต่ครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาคุยกับการเล่นเกมของเราในวันนี้ก่อนนะครับ ใครเข้ามาแล้วช่วยฝากแชร์ด้วยนะ ฝากแชร์ก่อนนะครับ ตอนนี้นะ จะได้มีคนเข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ วันนี้เรามีแจกนะครับ เป็น e-voucher นะครับของ Starbucks นะครับ บัตรละ 100 บาทนะครับ มูลค่า 5 รางวัลนะครับ รวม 500 บาทนะ กับ 5 คำถามนะ 5 คำถาม เดี๋ยวผมทวนคำถามให้ก่อนเนาะคำถาม 1 นะครับ นี่เรามีรูปเซลล์มาให้นะครับ อยากจะโชว์มากเลยนะครับ นี่ 5 คำถามนะครับ ถามว่าเซลล์ A นะครับ เซลล์ใหม่เรา 2 คนนะครับ เป็นใคร ซึ่งเราลงแนะนำเซลล์ใหม่ไปแล้วด้วยนะ เซลล์ B เป็นใครนะครับ แล้วก็บูธจัดที่ไหนนำรถอะไรมาโชว์บ้าง นี่เห็นเลยนะเนี่ยว่าอะไรมาโชว์บ้าง แล้วก็บูธจัดถึงวันไหนอย่างไรนั่นเองครับผมเดี๋ยวเกมมารอคนเข้ามาเยอะๆหน่อยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราก็ไปจัดกันช่วงท้าย พี่แอดมินเป็นไงครับ มีคนเข้ามาบ้างยังเอ่ย โอเค คนที่เข้ามาแล้วรบกวนฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ มาร่วมสนุกเล่นเกมกันนะ เล่นเกมกันนะครับผม แจกเป็น e-voucher นะครับ Starbucks นะ 100 บาท 5 รางวัลนะครับ กับ 5 คำถามนะครับ 5 คำถามเมื่อกี้ทวนอีกรอบนึงนะครับ เซลล์ใหม่ของผม 2 คนนะครับ คนที่ 1 ชื่ออะไร คนที่ 2 ชื่ออะไรนะครับ เป็นชายฉกรรจ์ทั้ง 2 คนนะครับ ใส่แว่นกับไม่ใส่แว่นไปให้สุดๆเลย ชื่อเป็นสัตว์ ชื่อเป็นสัตว์ คนแรกเป็นกวางครับ ไปดูพันธุ์เอาเองว่ากวางอะไร คนที่สองเป็นพันธุ์ของไก่ ไก่พันธุ์อะไรก็ หาเอาเองนะครับ ตอนนี้ แล้วก็บูธเราจัดที่ไหน โอ้โหคำถามนี้ง่ายมากนะครับ แล้วก็รถของเราที่นำมาโชว์มีกี่รุ่นนะครับ รุ่นอะไร แล้วก็บูธเนี่ยจัดถึงวันไหนนะ ยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลานะครับ เดี๋ยวพาไปดูโปรโมชั่นดีๆ กับรถสวยๆกันก่อนนะครับ สัก 10 นาที แล้วก็เดี๋ยวมานั่งไลฟ์เล่นเกมกันยาวครับ เพราะไม่อยากยืนเหนื่อย <laughs> มีลูกค้าเยอะนะครับ เมาส์เลย นี่มาคันนี้เลยครับ S07 นะครับ สีส้มแป๊ดคันนี้ครับ เป็นสีส้มภายในส้มนะ ราคา1,399,000นะครับ โปรโมชั่นในเดือนนี้นะครับ Green Planet ให้มาดีมากนะครับ ประกันภัยชั้น 1 จากเดิม 1 ปีนะครับ บวกเพิ่มให้อีก 1 ปีเป็นฟรีประกันภัยชั้น 1 2 ปีเลยนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ซื้อเงินสดนะ และมีสำเนาทะเบียนรถเก่านะครับ รับเลยนะครับ Voucher Central Gift Card นะครับ มูลค่า 20,000 บาทนะครับ กรณีที่เป็นลูกค้าไฟแนนซ์นะครับ คุณสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะถือสำเนารถเก่ามารับเป็นเซ็นทรัล Gift Card หรือจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ยพิเศษนะครับ เริ่มต้นที่ 1.68% ดาวน์ 25%ผ่อน 48 เดือนนะครับ ถูกลงกว่าเดิมตั้ง 30 ตังค์เลยนะเทียบกับช่วงมอเตอร์โชว์ โปรโมชั่นคันนี้นะครับ Deepal Premium Care มูลค่า 250,000 บาทได้เหมือนเดิม คันต่อมาครับ คันนี้ว้าวไม่แพ้กันนะครับ กับตัว LO7 นะครับซีดานดีไซน์สปอร์ตคันนี้ของเรานะครับ โปรโมชั่นเหมือนกันเลยนะครับ ลูกค้าที่ซื้อเงินสดนะครับไฟแนนซ์ประกันภัยชั้นหนึ่งจากเดิมให้ 1 ปี จาก Deepal Premium Care บวกให้อีก 1 ปีเป็นฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง2 ปีเลยนะครับ แล้วก็ลูกค้าที่ซื้อเงินสดมีสำเนาทะเบียนรถมาให้เรา คันนี้จะได้มากกว่า S07 นะ คันนี้ได้เป็นบัตรเซ็นทรัลนะครับ บัตรกำนัลเซ็นทรัลมูลค่า 40,000 บาทนะครับ ลูกค้าไฟแนนซ์สามารถเลือกรับได้นะครับ ว่าจะรับเป็นดอกเบี้ยต่ำนะครับ อยู่ที่ 1.38%ดาวน์ 25%ผ่อน 48 เดือนเท่ากับคันนู้นเลย หรือคุณจะเลือกรับเป็นบัตรเซ็นทรัลก็ได้ แต่ว่าต้องมีสำเนาทะเบียนรถเก่ามาให้เรา ซึ่งสำเนาทะเบียนรถเก่าต้องเป็นชื่อเจ้าของเดียวกันกับผู้เช่าซื้อใหม่นะครับ แจ้งก่อน แจ้งก่อน นะครับ ถ้าแนะนำให้แนะนำนะครับ รับดอกเบี้ยเลยพี่คุ้มที่สุด <laughs> ถ้าเราซื้อดอกเบี้ยคุ้มที่สุดครับ สวัสดีครับ สวัสดีคนที่เข้ามาด้วยนะ ฝากแชร์หน่อยนะครับ ออกบูธที่ฟิวเจอร์รังสิตใช่ครับ คุณยุทธออกที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น G นะครับ นี่โอ้นี่ลูกค้าเพิ่งซานะ ลูกค้าเพิ่งซา ก่อนนี้ลูกค้าเยอะมากนะครับ โอ้ที่ปรึกษาการขายผม 5 คน ติดลูกค้าหมดเลยนะครับ นี่เพิ่งมีเวลาว่างมาไลฟ์นะครับ เรานำมาโชว์ 2 รุ่นนะครับ วันนี้ S07 และ LO7 นะครับ เป็นสีเทานะครับ คันนี้เลย แล้วก็ตัว S07 สีส้มภายในส้มนะครับ สวยมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านท้าย การไลฟ์ครั้งที่แล้วของเราไม่ได้ดูท้ายรถเลย เพราะว่า ติดลูกค้าครับ ไม่สะดวกถ่าย เดี๋ยวให้พี่ตากล้อง move เลยครับ เดี๋ยวถ่ายท้ายรถ 2 คันให้ดูหน่อยเร็ว นี่ ท้าย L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  สวย เปิดไฟโชว์เต็มพิกัดโตเกียวเลยครับนี่ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะเปิดแบบ fastback นะครับ เก็บของได้เยอะมากนะครับกว้างมากเบาะพับได้อีกนะครับนี่ มีช่องเก็บของเล็กน้อยนะครับจริงๆก็เก็บสามารถพวกเก็บพวกอุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆได้นะครับแล้วก็ด้านในก็โหที่เก็บของเยอะมากนะครับตัวนี้ แน่นอนฝาท้ายเปิดกว้างมากเห็นไหมเนี่ยเปิดสุดเลยเปิดสุดเปิดสุดเปิดสุด นะครับฝากแชร์หน่อยนะฝากแชร์หน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันเดี๋ยวพาดูรถก่อนนะวันนี้แจกเป็น e-wallet นะครับของ Starbucks นะครับ5รางวัลนะครับรางวัลละ100 บาทนะคำถามง่ายๆเลย ง่ายมากนะครับ เดี๋ยวก่อนจะพาไปเล่นเกมเดี๋ยวพาไปรู้จักเซลล์ใหม่ด้วยนะครับนี่ลูกค้ากำลังหาอยู่หาอยู่หาอยู่ ขออนุญาตครับลูกค้าเดี๋ยวผมเปิดให้ชมหาอยู่ใช่ไหมครับพี่ <laughs> เปิดด้านนี้ครับ S07 ครับโอ้โหที่เก็บของเยอะเช่นเดียวกันนี่ครับสามารถพับเบาะได้เลยนะครับพี่เซฟเพิ่งพับเบาะให้ลูกค้าดู กว้างมากนะครับโหพับทีนี่ครึ่งคันเลยอ่ะ การพับเบาะนี่ขนของได้จุกๆเลยครับแล้วก็จะนั่งก็นั่งได้เยอะมากโห S07 คนลุมเยอะจริงนะครับขายดีมาก best seller นะครับแต่ว่าสีที่เราพร้อมส่งมอบเนี่ยก็ขายเลยครับส้มภายในส้มคันนี้ มีรถพร้อมส่งมอบนะครับขาวภายในส้มขาวภายในดำนะครับ เทาภายในส้มนะครับมีรถพร้อมส่งมอบ Nebula Green ภายในส้มหาไม่ได้ใช่ไหมของเรามีนะครับผมดำภายในส้มยังมีอยู่นะครับผม เป็นไงบ้างครับเซลเดีย นี่เซลใหม่ปะครับ
ไม่ครับ
เซลใหม่ใช่ไหม
ก็วันนี้ก็คนเยอะครับ คนเยอะ
แนะนำตัวหน่อย
ผมชื่อเดียครับ เป็นเซลล์ใหม่ของ อยุธยาครับ
ผมใบ้แล้วนะว่ากวางพันธุ์อะไร <laughs> ไปต่อไปต่อครับไปต่อเดี๋ยวพี่เดียรบกวนเปิดฝากระโปรงคันนี้ให้แบงค์นิดนึงได้ไหมครับพี่ติดลูกค้าไหมรบกวนหน่อย ครับมาชมรถกันได้นะครับไปดูข้างหน้าด้านหน้านะครับเป็นไฟ daylight นะตัว LO7 นะครับไฟ daylight ตรงนี้เลยนะครับส่วนด้านล่างตรงนี้จะเป็นไฟส่องสว่างเวลากลางคืนนะครับมาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติแล้วก็เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นี่เดี๋ยวให้พี่เดียเปิดให้ดูพอมันเป็นรถ EV เนี่ยครับเครื่องยนต์หายไปนะครับเป็นมอเตอร์เนาะแต่ว่าคันนี้จะมีตัวบังสายตามาให้แล้วก็มีช่องสามารถเก็บสัมภาระได้ด้วยนะครับตรงนี้ เก็บสัมภาระได้เยอะมากเยอะมากนะครับตรงนี้เยอะมากเลยนะครับผม โหจุได้เยอะมากตัว S07 ก็เป็นในลักษณะนี้เช่นเดียวกันนะครับผม เวลาปิดก็ง่ายๆเลยครับ เราทิ้งลงมาปุ๊บ เราใช้มือกดได้เลยนะครับเขาทำไม้ใช้งานแบบนี้นะครับไม่ต้องกลัวบุบนะฮะเพราะตัวนี้ทำไม้ใช้งานแบบนี้จะกดมุมๆนิดนึงนะครับผม มา LO หน้าเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าข้างหน้าเขาจะดูดุกว่าตามสไตล์ SUV ตัวนี้ขายดีครับสีเจ็บๆโดนๆขายดีมากโอ้สวัสดีครับสวัสดีคนที่เข้ามานะครับฝากแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามีเล่นเกมนะแจกบัตร Starbucks นะครับเป็น e คูปองนะครับส่งออนไลน์ได้นะครับมูลค่า100 บาท5รางวัล5ใบนะเดี๋ยวผมทวนคำถามอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวพาดูรถสวยๆกันก่อนไปรถสวยๆกันก่อนนะครับ จองที่บูธได้อะไรนะครับ ลูกค้าต้องถามแน่นอน จองที่บูธได้อะไร S07 คันนี้นะครับ แน่นอนครับ ประกันภัยชั้น1 2 ปีนะครับ แคมเปญตอนนี้นะ แล้วก็ลูกค้าได้ซื้อเงินสดนะครับ ได้เลยประกันภัยชั้น1 2 ปี ไฟแนนซ์ก็ได้ 2 ปีนะ แล้วก็เลือกรับได้นะครับ ว่าไฟแนนซ์เนี่ยคุณจะเอาดอกเบี้ยพิเศษ 1.68 หรือว่าจะเลือกรับเป็นบัตรเซ็นทรัล gift card มูลค่า 20,000 บาท แต่บัตรเซ็นทรัลเงื่อนไขนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเงินสดหรือไฟแนนซ์นะ ต้องมีสำเนาทะเบียนรถคันเก่า มาให้เราด้วยนะครับ คันนี้ ส่วนอีกคันหนึ่งนะครับ ดอกเบี้ยต่ำเหมือนกันนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มที่ 1.38% นะครับ แล้วก็บัตรเซ็นทรัลคันนี้ได้ 40,000 มีสำเนารถเก่าเช่นเดียวกันนะครับ อ้าว เซลล์ใหม่อีกแล้ว เดี๋ยวต้องเล่นเกม แนะนำตัวหน่อยเร็ว
อ๋อผมเซลล์โต้งนะครับผม ครับผม
เซลล์โต้งเซลล์โต้งรู้แล้วนะว่าไก่พันธุ์อะไรนะครับ ไก่พันธุ์อะไรนะชื่ออะไรนะพี่อีกทีนึง
ชื่อโต้งครับ
เขาเป็นหนึ่งใน question นะครับ ที่เราจะแจกรางวัลนะครับ ว่าเซลล์ใหม่เราสองคนชื่ออะไร นี่ถ้าคุณรู้ชื่อเซลล์ผมสองคนนี่ คุณตอบถูกสองข้อแล้วเนี่ยนะ แล้วก็รุ่นรถที่เรานำมาโชว์มีรุ่นอะไรนะครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะ เราจัดบูธกันที่ไหน ซึ่ง คุณยุทธเม้นใบ้แล้วนะ เม้นใบ้แล้วนะ บูธจัดถึงเมื่อไหร่นะครับ เราแจกเป็น e-voucher Starbucks นะครับ ท่านละ 100 บาทนะ 5 รางวัลเลยนะ เต็มที่แน่นอนนะไม่ต้องห่วง ครับ โอ้โห ลูกค้าแน่นเลยอ่ะ ลูกค้าแน่นเลยไม่กล้าไปเบียดเสียด แน่นเอียดเลยจริง ๆ นะครับ วันนี้ ลูกค้าเยอะมากนะครับ โอ้โห มา ลูกค้าที่สนใจเยอะตอนนี้นะครับ ให้ดูบรรยากาศก่อนเลย S07 ลูกค้าลุมเยอะมาก เพราะอะไร เป็น SUV ด้วยล้อแม็ก 20 นิ้ว และสีเจ็บมากนะครับ ข้างในหรู ล้ำที่สุดแล้วนะครับ ตอนนี้ชาร์จ 1 ครั้งนะครับ เคลมไว้ 485 นะครับ ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง มอเตอร์เดี่ยวขับหลังครับ คันนี้ ยังไงภายในส้ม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  สวยงามมากนะครับ ลูกค้าดีแบบโหมุมเยอะมากนะครับ เก็บของได้เยอะมาก เต็มที่เลยนะครับ ส่วนคันนี้ครับ ย้ายมาเหมือนกันคันนี้ คันนี้ก็มอเตอร์เดี่ยวครับ แต่ว่าต่อการชาร์จ 1 ครั้งเขาเคลมไว้ที่ 540 กิโลต่อการชาร์จ 1 ครั้ง เนื่องจากว่าน้ำหนักเบากว่า S07 เนี่ย 200 โล ล้อแม็กเล็กกว่าขอบ 19 นิ้วนั่นเองนะครับ สุดครับ สุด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 ในรุ่นฮะ สุดในรุ่นเลย บูธนะครับจัดตั้งแต่ครับมาหาเราได้นะ วันนี้จนถึงวันที่ 28 นะครับ พฤษภาคมนี้นะครับ ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น G นะครับ หน้า A to Z นะครับ มาพร้อมร่วมสนุกกันหรือยังเนาะ เราบอกเราพาดูรถ10 นาทีนี่เกินมา2 นาทีแล้วนะครับพร้อมเล่นเกมยังครับถ้าพร้อมเล่นเกมนะครับรบกวนขออนุญาต ท่านที่อยู่กับผมตอนนี้นะ กด1ให้หน่อยนะครับกด1ให้หน่อยล้างหน้ากระดานมาเลยนะครับกด1ให้หน่อยนะครับเหมือนคน F ของนะไม่รู้ใคร F ของ <laughs> กด1เลยครับกด1เลยครับใครสนใจเล่นเกมกับผมนะ แจกเป็นตัว บัตรเซ็นทรัลนะโทษทีครับ <laughs> เป็นบัตรสตาร์บัคนะครับ e-voucher มูลค่า 10,000 บาทครับโหรวนไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> นะครับพร้อมเล่นเกมยังครับพร้อมเล่นเกมยังพร้อมเล่นเกมยังครับ เซลล์อยู่ด้านหลังด้วยนะครับ มีคนเม้นต์มาไหมครับพี่แอดมินมีคนเม้นต์มายังเอ่ย พอดีของผมมันไม่ค่อยขึ้นอ่ะ กด1เลยครับกด1ได้เลยใครพร้อมเล่นเกมแล้วนะครับ กด1มาได้เลยครับผม กด1ได้เลยนะครับกด1ได้เลยนะครับแจกเป็นบัตร e-voucher นะครับของ Starbucks Card นั่นเองครับมูลค่า100 บาทนะครับ โอ้โหข้างในข้างหลังรู้สึกว่า ผมจะนั่งอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายด้วย ลูกค้าทุกคนอย่าง ดู ให้ความสนใจกับรถเราเป็นอย่างมากนะครับตอนนี้ ขอชำเลืองหันไปมองนิดนึง ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ มีความเคลื่อนไหวไหมครับผมพี่แอดมินตอนนี้ ยังไม่มีนะอ่ะโอเค อยากเริ่มเลยอ่ะ ไม่มีใครพร้อมเลยหรอ มีใครพร้อมร่วมสนุกไหมครับตอนนี้ มีใครพร้อมร่วมสนุกไหมเอ่ย สุดตรงนี้ลูกค้าฝักใฝ่แล้วนะครับเราจะเริ่มปิดตัวแล้วนะครับตอนนี้ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาทวนคำถามก่อนแล้วกันนะทวนคำถามก่อนแล้วกันนะครับ ก็คำถามแรกนะครับเซลล์ใหม่เรานะครับชื่ออะไรครับคุณ A ใส่แว่นใส่แว่นใส่แว่นชื่ออะไรเซลล์ใหม่นะแล้วก็คนที่2นะครับจะสูงสูงหน่อยขาวๆหน่อยชื่อว่าอะไรนะครับคำถามที่3นะครับผมก็คือเราเอารถรุ่นอะไรมาโชว์บ้างนะครับ คำถามที่4ของเรานะคำถามที่4เลยนะ ตัวของบูธเราจัดที่ไหนอย่างไรนะครับตอนนี้เขาจะมอบของรางวัลแล้วครับผมต้องหนีแล้ว <laughs> อันนี้หน้าบูธมอบของรางวัลของจริงแล้ว เดี๋ยวถ้างั้นออนไลน์ไม่มีผมจะเปลี่ยนเป็นลูกค้าในบูธแล้วนะ ลูกค้าในบูธแล้วนะ ตอนนี้ลูกค้าอยู่สนใจรถอยู่ ขออนุญาตแทรกนิดนึงแทรกนิดนึงแทรกนิดนึง เอาละครับตอนนี้ลูกค้ากำลังถามจะ test drive แล้วครับ ถ้าเราจะแทรกไปตอนนี้เซลล์ผมน่าจะโกรธ หาเหยื่อก่อนหาเหยื่อก่อนหาเหยื่อก่อน โอ้โหขยันมากเลยครับเซลเดียเซลเดีย เป็นไงบ้างวันนี้เหนื่อยบ้าง
ไม่เหนื่อยครับ สนุกสนุกครับ
สนุกนะครับเต็มที่เต็มที่นะครับ เรามาหาผู้โชคดีกันดีกว่าครับ
คนในบูธแทนเลย คำถามเป็นคำถามง่ายๆเลยก็ได้
เดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินไปจีบลูกค้านะครับตอนนี้ ขออนุญาตครับคุณลูกค้าครับ ตอนนี้ผมไลฟ์สดนะครับ แจกบัตรสตาร์บัคการ์ดถามคำถามง่ายๆขอสัก1 นาทีได้ไหมครับเดี๋ยวผมไปด้านนู้นสักครู่นะครับ โอ้ยเดี๋ยวถามมาเลยครับว่ารถที่มาโชว์ในรุ่นอะไร แค่นั้นเลยง่ายมากนะครับเดี๋ยวหาผู้โชคดีที่บูธนี่แหละ <laughs> ออนไลน์ไม่รอแล้วขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ รถที่มาโชว์อยู่คันนี้ทราบไหมครับรุ่นอะไร
เออใช่ S07 ไหมคะ
ถูกต้องครับ S07 ครับ รับเลยครับลูกค้าแค่นี้เลยครับ ถามคำถามแค่นี้ฮะเราให้แล้วครับ Starbucks 100 บาทครับ
ค่ะ
ครับขออนุญาตครับคุณลูกค้าเดี๋ยวคุณลูกค้าช่วย add เป็น LINE แอดได้ไหมครับเดี๋ยวผมส่งให้ LINE แอดเนาะส่งให้ทาง LINE แอดบริษัทนี่ครับผม
อันนี้ข้างในมีแต่สีนี้เหรอ
มีสีดำด้วยครับ
มีสีดำกับสีส้มครับ
ใช่แล้วครับสวยไหมครับลูกค้า
สวยค่ะ
<laughs> โอเค เดี๋ยวคุณลูกค้าสแกนสักครู่นะครับ นี่เดี๋ยวให้น้องช่วยครับ โอเค
เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูปด้วยนะครับ
เดี๋ยวรบกวนคุณลูกค้าทักมาได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวผมจะได้แชร์ตัวจะเป็นe คูปองนะครับ ลูกค้า โอเคครับ ลูกค้าทักมาแล้วได้เลยครับเดี๋ยวผมส่งให้เลยนะครับ ผู้โชคดีท่านแรกผ่านมาแล้วครับ กับ SO7 นะครับ โอ้ แกงนี้ ไม่น่าคุณคุยเลยเป็นชายฉกรรจ์เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตส่ง เนี่ยได้ง่าย ๆเลยครับ ได้ง่าย ๆเลยนะ ลูกค้าท่านไหนออนไลน์มีเข้ามาเพิ่มเติมอยากร่วมสนุกไหมครับ อยากร่วมสนุกไหมเอ่ย สักครู่นะครับ เดี๋ยวหาส่งให้ตรงนี้เลยนี่ เรามี 5 รางวัล 5 รางวัล 5 รางวัลนะครับ เป็นไง ส่งจริงครับ ให้จริงครับ 100 บาทให้จริงครับ เรียบร้อยแล้วนะครับปึ๊บปั๊บเรียบร้อย
พี่ส่งยังไงอะ
อันนี้ส่งให้เรียบร้อยนะครับคุณลูกค้า
ไหนครับ
ได้ครับ คุณลูกค้ากดปุ่มด้านนี้ได้เลยครับ
อ๋อกลุ่มนี้
ใช่แล้วครับ
มากเลยอะ
ครับผม <laughs> ปัญหาของ SO7 ครับ ลูกค้าหาทางลงจากรถไม่เจอ อันนี้เรื่องปกติมากเลยครับ <laughs> ไหนดูลูกค้าออนไลน์ซิเป็นอย่างไรบ้าง โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมฝากคำถามไว้หน่อยละกันครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนช่องทางดีไหม
ก็เอาเป็นหลังจบไลฟ์ก็ยังให้
ให้มาเม้นดีไหมให้มาเม้นในโพสต์ให้มาเม้นในโพสต์ให้มาเม้นในโพสต์นะครับ
มาเมนแล้วก็ ยังสามารถร่วมสนุกต่อได้
โอเคนะครับร่วมสนุกต่อได้พอดีเดี๋ยวเราไปรับลูกค้าต่อแล้วนะครับ จำกัดระยะเวลานิดนึงนะครับผมโอเคครับก็สามารถมาร่วมสนุกในโพสต์เราได้นะครับโพสต์นี้นะครับเราเพิ่งโพสต์ไปเมื่อ3ชั่วโมงที่แล้วอันนี้เราสามารถปักหมุดได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวให้พี่แอดมินปักหมุดไว้ให้นะครับคำถามเราเหมือนเดิมนะเซลล์ A คนนี้ชื่ออะไรนะครับเดี๋ยวให้ซูมดูหน้าใกล้ๆนะครับ คนนี้ชื่อว่าอะไรเซลล์ B ชื่ออะไรนะครับแล้วก็บูธเราจัดที่ไหนนะครับ รถที่นำมาโชว์มีอะไรบ้างแล้วก็บูธจัดถึงวันไหนอย่างไรนะครับก็สามารถมาร่วมสนุกคอมเมนต์ได้นะครับในโพสต์นี้นะครับแล้วก็ท่านไหนที่เป็นผู้โชคดีนะครับเดี๋ยวเราจะให้พี่แอดมินนะครับเข้าไปตอบนะครับว่าเป็นผู้โชคดีแล้วก็เดี๋ยวให้ add ไลน์ add มาเนาะแล้วก็รับคูปองไปเหมือนคุณพี่ผู้หญิงคนสวยเมื่อสักครู่เลยครับง่ายมากๆครับผมโอเคฝากด้วยแล้วกันครับกับบูธ Deepal Motor Creation Ayutthaya นะครับณห้างสรรพสินค้า ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น G หน้า A to Z แบบนี้เลยนะครับนี่เซลโต้งเซลโต้งคนหล่อนะแล้วก็นี่ เซลเดียคนหล่อของผมนะครับชายฉกรรจ์ของผมทั้งแก๊งเลยนะครับ ฝากน้องแบงค์ด้วยนะครับน้องแบงค์น้องแบงค์น้องแบงค์นะครับ ฝากน้องแบงค์ด้วยนะครับ พี่ขวัญไม่อยู่ครับ บายพี่ขวัญไม่ต้องออกกล้อง <laughs> ฝากพี่ขวัญด้วยฝากพี่ขวัญด้วยนะครับ ตอนนี้ 5 ชายโสดของเรานะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับอ่ะฝากโปรโมชั่นด้วยครับ ตอนนี้โปรโมชั่นยังมีถึง สิ้นเดือนนี้นะครับ อีก 6 วัน แล้วก็เราอยู่ที่นี่อีก 3 วันสุดท้ายนะครับ มาพบกันได้วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่ 26 27 และ 28 วันอังคารนะครับ กับโปรโมชั่นดีๆนะครับ ตอนนี้Deepal จัดให้เต็มที่ครับ ของฉางอันเขาให้เต็มที่เลยประกันภัยชั้นหนึ่งฟรี 2 ปีนะครับ บัตรกำนัลเซ็นทรัลนะครับ ขอแค่ลูกค้ามีสำเนาทะเบียนรถสันดาปมา ไม่ว่าจะเป็น SO7 นะได้ 20,000 LO7 ได้ 40,000 นะครับ แล้วก็รวมไปถึงดอกเบี้ยต่ำสุดนะครับ LO7 คันนี้ 1.39 เออ38 ครับ 1.38 โทษทีครับ แล้วก็ SO7 นะครับ 1.68 นั่นเองครับ ฝากไว้ด้วยครับ แล้วพบกันครับที่ Motor Creation Deepal ไม่ใช่ครับ Deepal Motor Creation Ayutthaya นั่นเองครับ ขอบคุณครับ